ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເປັນເວລາ ແປດ ໂມງໃນຕອນເຊົ້າ ປະດັບດິນຢູ່ທີ່ບໍລິເວນແຖວໄອເຕັກເນາະ ກຳລັງຈະມາທີ່ຕະຫຼາດນັດວັນເສົາຢູ່ທີ່ໄອເຕັກເນາະທຸກຄົນ ນີ້ຕອນນີ້ເຂົາເຈົ້າຂຶ້ນອ່າປ້າຍບິກຊີຮຽບຮ້ອຍເນາະທຸກຄົນ ນີ້ຫ້າງບິກຊີນີ້ຂຶ້ນປ້າຍຮຽບຮ້ອຍເນາະ ແຕ່ວ່າຕົວຫ້າງແທ້ໆຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເທື່ອເນາະ ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວນະ ເຂົາເຈົ້າຕົບແຕ່ງບັກງາມໆເດ້ຫ້າງບິກຊີນີ້ເນາະ ມື້ນີ້ຫັ້ນຢູ່ທີ່ໄອເຕັກນີ້ຈະມີຕະຫຼາດນັດເນາະທຸກຄົນ ເປັນຕະຫຼາດນັດວັນເສົານີ້ ສະຕາບັກກໍເປີດໄປແລ້ວຮຽບຮ້ອຍເນາະຢູ່ທີ່ໄອເຕັກແຫ່ງນີ້ ຕື່ມຈັກໜ້ອຍກໍຫ້າງບິກຊີນີ້ເປີດກໍແຮງຈະຄຶກຄື້ນເລີຍເນາະທຸກຄົນ ທຸກໆມື້ວັนเสาร์เนาะบางทีหลายๆคนน่าจะฮู้กันแล้วว่าเพิ่นจะมีตลาดนัดอยู่ที่นี่เนาะ อยู่ที่ข้างๆไอเต็กเดินไอเต็กนี่แหละเนาะ เป็นตลาดผักอินทรีย์แล้วก็มีตลาดผักทั่วๆไปนำเนาะทุกคน มีຊີ້ນປາອາຫານແຫ້ງเนาะทุกคน เป็นของป่าของดงก็มีขายได้อยู่นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปหาบ่อนจอดรถแล้วก็จะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศตลาดนัดวันเสาร์เนาะ หรือว่าตลาดวันเสาร์ที่ไอเต็กนี่คนหลายหลายได้อยู่นี่เนาะ คนหลายเนื่องจากว่าอ่าคนที่เขาเจ้าแบบอยากกินผักที่มันรู้สึกว่ามันสะอาดสินะเนาะ เขาเจ้าก็สิมาตลาดแห่งนี้ โอ้รถหลายแห่งจอดอยู่ใส่ได้บัดนี้บ่แน่ใจว่าเพิ่นมีงานในอย่างอยู่ที่ไอเต็กนี่เนาะ หรือว่างานเกียมจะเข้าดาววะคือขึ้นแบบนี้เลยนะทุกคนทุกๆมื้อวันเสาร์นะ อยู่นี่จะมีมื้อวันเสาร์กับมื้อวันมื้อวันพุธเนาะ แต่ว่ามื้อวันพุธท่านจะบ่ค่อยหลาย คนก็บ่หลายแล้วของขายก็บ่ค่อยหลาย แต่ว่าวันเสาร์นี่คนจะหลาย แล้วมื้อนี้อากาศหนาวแห้งเนาะทุกเขาจะว่ามื้อนี้ท่านจะเป็นมื้ออากาศหนาวที่สุดในรอบปีเนาะทุกคน มื้อนี้ฮะนะมื้อวันที่ยี่สิบสามเนาะ เดือนธันวาปีสองพันยี่สิบสามเนาะ หนาวแห้งเบิ่งอยู่นครหลวงเวียงจันทน์บ่แน่ใจว่าเจ้าองศาลืมเบิ่งองศาเนาะ แต่ว่าพวกเราต้องได้ใส่เสื้อกันหนาวแบบนี้เลยตอนเช้า นี่แถวนี้จะขายเป็นพวกผักอินทรีย์ทั้งหมดเลยนะทุกคนสบายดี โลเท่าไหร่แล้ว
โลนึงสามสิบพัน
โลสามสิบ
เอาอย่างบอตัวนี้พอดีสี่สิบพัน
โลสามสิบ
สามสิบขาย
คนคนก็หลายผักก็หลายอยู่นี่นะสบายดี ตัวนี้แบบนี้แบบขมปะ
บ่บ่
บ่ขมอ่ะ
กุหลาบเด้กุหลาบมันบ่ขมกุหลาบ
อันนี้โลเท่าไหร่อ่ะ
โลสามห้ากุหลาบน่ะ คือสลัดอื่นมัน
เอาเอาครึ่งโล
ข้างนอกอะติดตามตลอดมันเห็นตลอด
เข้าใจเข้าใจ <laughs> บ่ได้มาเลาะดนเติบ
อ๋อ
ສະບາຍດີ ມາແຕ່ປະເທດໃດ ອໍ ນິວຊີແລນ ອໍຊอ ເອະ ເທື່ອທີ່ແລ້ວມັນເຫັນວ່າຫຼາຍໆແຕ່ວ່າເທື່ອນີ້ບໍ່ມີໝົດແລ້ວຊິບໍ່ ອໍ ໄດ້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 
เจ้าเห็นเจ้าทายเอ้าฮังโต
ແມ່ນແມ່ນປົກກະຕິ ປົກກະຕິຈະມີຫຼາຍໄດ້ປົກກະຕິຢູ່ແຖວນັ້ນນ່ະເດີອັນນີ້ກໍມະຮຸ່ງກໍໜ່ວຍບັກໃຫຍ່ໆເນາະ
เต้บ่
ໂລເທົ່າໃດອັນນີ້
โลละสาวเจ้า
ເອົາເຄິ່ງໂລອ່ະ ເອົາເຄິ່ງໂລໃຫ້ໜ່ອຍ ມັດເທົ່າໃດນີ້
ห้าสามพันกีบ
ເອົາມັດໜຶ່ງນະ ເອົານີ້ນຳອັນນີ້ນຳອັນນີ້ຂາຍໜ້າໃດ ອ່າ ອັນນີ້ກໍເອົາອ່ະ ບໍ່ວະ ເອົາໃສ່ແກງໃສ່ຫຍັງບໍ່ໃສ່ລະ ຂອບໃຈ ขมกระเดาเนาะทุกคน ເອີ
เอาอย่างบอ
ເລີຍ ອັນນີ້ຂາຍໜ້າໃດ
มาละห้าพัน
ໂອເຄວະ
กันนาบอซอย
ການໜ້າຂາຍໜ້າໃດນະ
รถสหาเอาน้ำรถสาวก็ได้
เขาเอิ้นมันมือว่ะนั่นน่ะ
มันอ้อนมือนาง มันอ้อนมือแขนนางมันอ้อนมือ้นางแขนนางก็ได้
มันอ้อนมือนางทุกคนโอ ทุกคน คือมือเลยอันนี้นะ
เจ้าเป็นหวีแบบมือนี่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 
โอ
มัน้อ้อนมือนาง
มีนิ้วเป็นอย่างเลยเนาะ
เออ
ขายหน้าใด
ขีดสามพันเจ้า
อันนี้มันสุกแล้วว่ะสุกหมดแล้วว่ะ
แม่นนึ่งแล้วสุกแล้ว
ตัวใดมันจะแซ่บจะอ่อนๆเนี่ย
นี่บักใหญ่ๆนี่ มาประกันรถผมแซ่บ
อ่าทุกคน
นี่ แบบมือนางเลยเออ
โอ้บ่กล้ากินที่นี่มันเป็นมือนี่
โอ้ยมันเป็นหวีมาซื่อ เป็นหวี
ขายเป็นขีดเนาะขีดละสามพัน
นี่ ตึมเลยเด้อ
ต้อง
รีโลไป
เออ อ๋อไล่เป็นโลนึงหวะ
เออ เออ ตึมเลยอันปลายไปมันนะอ่า
เป็นเท่าใดหัน เป็นสามสิบพันหวะ
เจ้า
เอาแล้วไหน
เอาอันนึงบ่
ได้ ขอบใจ โอ้มันนี่เขาจะขายหลายขนาดเลย ตรงเท่าไหร่
ละสิบเจ้า
ขอบใจ
แต่ว่าบ่มีตู้เย็นใส่
ปากซองเบอร์รี่อยู่ปากซอง
อ๋อ บลูเบอร์รี่วะ
บลูเบอร์รี่อยู่ปากซองปลูกอยู่บ้านเฮาผลิตภัณฑ์จากโอซาลี้ไอคนโอซาลีมาปลูกหายสายพันธุ์จากโอซาลีซิมได้ไอ้
โอ โอ้แม่นวะ ซิมได้
ซิมได้แซ่บถ้าคนเคยกินแบบว่าไปซื้ออยู่ห้างมากินอันนี้ก็คนละรสชาติเลยตัวนี้มันใหม่สดเก็บเมื่อวานขายมื้อนี้
อืม รสชาติมันคล้ายๆกับบักมอนเนาะ
แมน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 คือคล้ายๆบางมอนแปดสิบพันกีบต่อกล่อง
อืม ขายได้ไดเนี่ย อ่ะ
โดยแปดสิบซื้อสิบแถมหนึ่งบลูเบอร์รี่ลาวซิมได้เลย
เอาลองลอง เออ
อ่าปลูกอยู่บ้านเฮา เจ้า
บลูเบอร์รี่
สายพันธุ์โอซาลีเนาะ ปลูกอยู่บ้านเฮา
บลูเบอร์รี่จากปากซองเนาะ
โดย
เออ
ปลูกอยู่ปากซองเด้อ
บลูเบอร์รี่ลาว นี่มาโซนทางนี้เขาเจ้าสิขายซีนเนาะทุกคนขายซีนแล้วก็ขายพวกอาหารการกินอหย่างเข้าไปทางในเพิ่นเป็นผักเป็นอย่างก็มีนะทางเพิ่น โอ้นอกขมก็มีนะ
เดี๋ยวก็เป็นอย่างแล้วเขาที่โทรหาเจ้าเด้อมึงเกิดน้ำมัน น้ำมันรถก็ใส่เต็มถังได้มือสาวนี่บ่ได้ไป
เพชรเอาวะ เอาวะ ฮะ
เออเออบ่แล้วที่โทรหาเด้อมึงเด้อกับหัว หัวเทียน
ขายโลเท่าไหร่นี่นอเนี่ย
โลสามสิบ
ตัวปอกเด้
บอกให้
อ๋อ เอาโลนึงแล้วปอกให้เออประมาณ เอาสองโลบ้าง
เจ้ายัง
เออ
เอามาขอหน่อยดิ
โลละสามสิบเนาะทุกคนน่าจะมาแต่ซ้ำเหนือตามเบิ่งนี่
ตัวซ่อมมาใช่ไหม ฮะ ก็ขายดีเนาะ สี่แสนสี่
เอาซีนนี่ปะ ตอนนี้อยู่ตลาด ดูหาจะซื้อซีนไปเฮ็ดซีนหลอด โอ้ยังเป็นโตเลย อยู่ในท้องบ่ ซีนนี่อย่างอันนี้
ควายดำเจ้า
เอาควายดำมา
แม่นแล้วงัวก็มีชื่อควายดำไว้เจ้าสาวซี่นะ
เจ้าเอาชิ้นวัวชิ้นควาย เอาคนควาย
อันนี้ชื่อควายดำ
เอาเลือกไหม
แม่นแล้วดูควายดำมองขายเครื่องได้มั้งเอ้ย
ชิ้นหมูลาดนะ
เลือกไหมเจ้า
เลือกเอาไหม
เลือกเอาไหมเลือกเอาตามใจ
เอาไปเฮ็ดชิ้นหลอดนะ
โอ้ซีรอดมาตัวเมียตัวนี้เจ้า หืม อืมเอาไป
เอาเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดซอยจุได้เอาไปเฮ็ดชิ้นหลอดได้นะ
โอ้เดี๋ยวเลือกให้เดี๋ยว
รวมเป็นเท่าไหร่กะ
อันนี้นะ สามแสนผู้ที่สามแสนสามแสนห้าสิบพันกีบเออสามแสนหกสิบพันข้อหนึ่งแถมให้ด้วยเนอะ สามแสนหกเจ้า
กระดูกหมูขายเท่าไหร่
นี่บอหกสิบห้าอันนี้แปดสิบห้า
เอาอันนี้ก็ได้เอาโลนึงเอาโลนึงพอป่ะ อันนี้ก็งามงาม <laughs> ซื้อซื้อผ่านมาละ นี่ทุกคนทางนี้เขาเจ้าจะขายเป็นผักเป็นอย่างเป็นปลาอะไรที่นะขายร้านมีหลายเลยทางนี้นะ กินปลาอาหารแห้ง
โอ้เยอะแยะ
ปลาแห้ง
เยอะแยะเปลี่ยน เหลือเหลือไส้เหลือ
กบเขียดแห้งนะทุกคน กบแห้งเขียดแห้ง ไปหาม โอ้โนขมหลายแห้งช่วงนี้ กำลังเริ่มหลาย ของปลาก็มีได้ทุกคนอยู่แถวนี้นะ อันนี้ขายปลา อ่าปลาอะไร ปลาเพี้ยปลาในปลาโจ๊กนะทุกคน ตอนนี้เราขายปลาลายแห้ง
ท่านเอาซีนนะกะเซนซี่ เป็นโตละเซน
ปลา เถอะ ปลาอย่างก็ ปลาบึกปลาบึกแค่บึกวาเนาะ
ทำเป็นทำเป็นยางสีค่ะนะตัดเป็นดิ้วตรงนี้แล้วก็มาตัดถือตรงนี้แล้วจะไปเอือบกับมะเขือ เอาหัวพริกไทยลงในหัวข้าวคั่ว
ตลาด คนทางนี้เขาจะขายปลาหมดเลย
มันจะบ่หากินน้ำเขา
ขายปลาหมดเลยห้านประจำปลาดับดินเรามาซื้ออยู่นี่
ปลายังบ่
เฮ้ย
กับเพี้ย โอ้เพี้ยยังสองสามตัวตัวใหญ่ขนาด
หมดเลย ปลาธรรมชาติเนาะทุกคน
น้ำกล่องเด้อ
ปลาน้ำคลองปลา กดปลาอย่างก็มี
เห็นมือเช้านี่ปลาเพี้ยแล้วเอามานะคุ้มหนึ่งแล้วก็ปลาจุกคุ้มหนึ่ง
เลย
ปลาเข่ง
เอาว่าจะเอาผักกาดตัวที่แนวเอาไปแกงใส่อันไปเอาอยู่พุ่นเอาไป
เจ้าลุกขึ้นเด้เจ้าไปซื้อ
มาเกี้ยง
มันสามสี่แสนแล้วมาเดี๋ยวนี้โลนึงเนาะ
สิบห้าซาวพัน
อืม
มาเกี้ยงวังเวียงว่ะ
แม่นบางเวียงเนาะ
เอาแบบใด
มาฮอดใหม่ๆกลางคืนนี่ฮอดสองโมงไป ไม่ตัวงวยเลยตัวน้อยตัวใหญ่กับไม่มัน
มันก็หวานอยู่หวานแล้ววะ
แม่นหวาน
เอาเลือกเบิ่งช่างเลือกนะ
อืม โอ้ยซิมเลยเจอเองเนอะ
ขอบใจเอเอเพิ่นว่าแสดงว่ามาแต่นทางหัวพันพุ่นเล่น
ฮะ เอ้าคือบ่ตอบ
ตอนนี้รถออกบ่ได้นะทุกคนอยู่นี่รถติดโดนโดนๆแล้วเนาะรถจอดอยู่บนเก่านะ คนหลายแฮงรถก็หลายนะ ตอนนี้เขาก็สิกลับแล้ว เอ่อทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศพอคร่าวๆเนาะทุกคน Padubdin มา ซื้อเครื่องเนาะ ก็ถ้าเป็นช่วงที่ Padubdin อยู่นครหลวงเวียงจันทน์บ่ได้เดินทางไปต่างแขวงนะ ก็จะเกือบทุกมื้อวันเสาร์เนาะก็จะมาตลาดแห่งนี้ถ้าเครื่องกินหมดนะอ่ะ ก็เป็นบรรยากาศพอคร่าวๆนะเขาจะจบวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งไว้พบกันวิดีโอต่อไป จากช่อง Padubdin สบายดี